ส้มเช้งยินดีแต่งลูกโหน่ง จุ๊บรัวๆบอกยินดีที่มางานแต่งเรา หลานคุยลุงเท่ง เขาลือกันให้แซดแล้ว นกไม่มองหน้ากูแล้วเนี่ย แต่งลูกครั้งแรกส้มเช้ง สามช่า พาลูกสองคนมาร่วมยินดี โหน่ง ชะชะช่า เผยช็อตทั้งจุ๊บทั้งแซวตบก้น จนส้มเช้งลั่น เมียโหน่งไม่มองหน้าแล้ว สร้างเสียงฮาในงานควันหลงงานแต่งบุหรี่ลูกชายคนเล็กของตลกแก๊งสามช่า โหน่ง ชะชะช่า ส้มเช้ง สามช่า พาน้องหยกน้องคิม ลูกสาวสองคนไปร่วมยินดีในงานด้วย โดยเผยคลิปทาง YouTube ส้มเช้งพาไปงานแต่งบุหรี่ ลูกชายของโหน่ง ชะชะช่า โดยส้มเช้งถามความรู้สึกโหน่งลูกชายแต่งงาน คนเป็นพ่อสุดดีใจ โหน่งไม่ไหวจุบแก้มส้มเช้ง แล้วบอกยินดีด้วยที่มางานแต่งผมสองคนก่อนจะจุบต้นแขนส้มเช้งอีก จนนักแสดงสาวบอกอะไรเนี่ย มั่วจริงๆ สร้างเสียงฮาไปอีก ทั้งนี้น้องหยกน้องคิมลูกสาวส้มเช้ง ตรงไปหาลุงเท่งเถิดเทิง ขณะเจอในงาน ลุงหลานคุยกัน ตามที่แฟนๆอยากเห็นถ่ายกับคุณลุง วันนี้มาแล้ว หลานแซวเมาแล้วใช่ไหมคะ ลุงมีแซวหลานกลับ นี่ใครเนี่ย โดยยังมีโมเมนต์ฮาหนักอีกเมื่อส้มเช้งขึ้นเวที อวยพรหลานๆคู่บ่าวสาว ขอให้จำวันนี้ วันที่รักกันขนาดนี้ ขอให้รักกันแบบนี้ไปทุกวัน อีก10 ปีก็ขอให้รักกันมากขนาดนี้ ทำทุกวันเหมือนวันที่เราเพิ่งแต่งงาน ขณะที่โหน่งอยู่ข้างๆ ไม่ไหวแกล้งอีก ไปยุ่งกับบั้นท้ายส้มเช้งกลางเวที จนส้มเช้งบอกว่า นี่ตูดนี่ตูดอำกลับอวยพรต่อหลานๆว่าอะไรไม่ดีนิสัยไม่ดีแบบพ่ออย่าทำ โหน่งแกล้งอีกไปยุ่งกับบั้นท้ายส้มเช้งอีก จนส้มเช้งบอกว่าเขาลือกันให้แซดแล้ว นกไม่มองหน้ากูแล้วเนี่ย ก่อนจะสร้างเสียงฮาทำก้นโด่งใส่โหน่งซะอย่างนั้น โหน่งก็เล่นด้วย จนเสนาลิงต้องห้าม ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด